อ่ามาแล้วครับ CITROEN DS3 Racing นะครับแข่งแบบ สิบหก คันครับสิบหกคัน ประมาณ สิบ รอบนะครับรอบนี้ผมได้อันดับที่เก้านะครับเพราะว่ารถ รถเพิ่งซื้อมาใหม่ประมาณ น่าจะประมาณ สิบสองเค เลยผมอัพแค่ ล้อนะครับยังไม่ได้อัพพวกเครื่องช่วงล่างของแต่งนะครับก็เลยแบบ จะขับแบบทุลักทุเลนิดนึงแต่รถ อย่างฝรั่งมีแต่คันแรงๆเขาขับ ดีกว่าเรา เขาขับดีกว่าผมเลยแหละ คือมัน ไม่ได้ใช้เป็นพวงมาลัยผมใช้แบบลูกศรก็เลยจะไม่ทันของเขา ดูแต่ละคันดูดิโอ้โห เขาไม่ยอมเราเลยนะครับถ้าเราหลุดเลนปุ๊บเสร็จเลย ถ้าเราแบบ ขับแบบไม่มีเบรก เวลาเข้าโค้งจะโดนแซงครับ เล่นง่ายครับเกมนี้ เป็นเกม จี ที อาร์ ครับโหลดมาเล่น โหลดได้ที่สโตร์ Play Store ได้เลยนะครับความจำก็ประมาณหนึ่งกิกเนี่ยเดี๋ยวผมเล่น เกมเดียวแล้วช่วงนี้เล่นยาวๆเลย ดูนะครับไล่มาทันโอ้โห รอหน่อยดีครับลูกพี่ หาแน่หัวหน้าครูบา เนี่ยมันเป็นสนาม feel แบบของต่างประเทศนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็คล้ายๆจันทบุรีนะ เขา รถ ก็ถือว่าความเร็วก็โอเคนะ วิ่งประมาณร้อย ไม่ถึงร้อยแปดสิบนะครับเพราะว่าผมขยายใหญ่ขึ้นมันจะมองไม่เห็น ตรงไมค์ตัววัดความเร็ว นะครับ ไล่ไม่ทันเลย เป็นเป็นสนามแบบ เป็นดินทรายล้วนเขาเรียกอะไรนะสนามแบบลูกรังแล้วก็ สนามแบบ ถนนลาดยางธรรมดา นะครับมันมีหลายด่านนะเล่นปลดล็อก ไปเรื่อยๆซื้อรถผมซื้อมาประมาณสามคัน มีแอตตันแล้วก็มีเชฟโรเลตโซนิก แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจำชื่อไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก นี่นะครับ ตอนนี้ผมได้ที่เก้า ตอนแรกหล่นมาอยู่ตอนแรกขึ้นมาอันดับที่เจ็ดนะ โดนแซงช่วงปลายๆ หลุดโค้งนิดนึง นะครับเล่นง่าย จี ที อาร์ ตรงนี้ภาพมันชัด แล้วก็มันมันไม่ค่อยกระตุกเลยนะครับ หล่นมาอันดับแปดแล้ว นิดเดียวเองโอ้โหพี่ไล่ไม่ทันเลยฝรั่งเขา เงินเขาเยอะเขาเติมเนาะมันมีทั้งซุปเปอร์คาร์มีทั้ง จี ที อาร์ ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะ ยีวงยีโวมีหมดแต่มันต้องมันต้องเติมอ่ะ ก็คือถ้าจะให้เก่งถ้าจะได้รถสวยให้ต้องเติมนะครับ แต่ผมไม่เติมผมเล่นแบบเล่นไปเรื่อยๆเล่นเก็บรถไปเรื่อย เน้นเน้นรถหลายๆคันไปก่อน นี่ครับก็ feel ก็จะประมาณแนวๆนี้ เสียงท่อนี่หวานเจี๊ยบเลย เหมือนรถแข่งบ้านละโอ้โห หล่นมาอันดับ อันดับเก้าเลยไล่ไม่ทันเลยนะครับรถเขาแรงมาก